3
1 2 1 2
1 2
กลุ่มสุดท้ายแนะนำชื่อสกุลค่ะ
ต่อไปเป็นตัวแทนกลุ่มสุดท้ายแล้ว ตั้งใจฟังครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่แนะนำชื่อนามสกุลเลย
เอ้ย
เอาเลยเหรอคะ
เขาเตรียมมาแล้วเขาเตรียมมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยโอเคโอเคโอเค
เขาเตรียมมาแล้ว
กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกรูป เรียนคุณครูที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ พวกเราตัวแทนกลุ่มที่สองกลุ่มคนที่
กลุ่มอะไรกลุ่มอะไรนะ
กลุ่มคนดีที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
นั่นนะ
อืม
กลุ่มคนดีที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
วิทยากรประจำกลุ่มพระอาจารย์โอโม่
ต่อไปเชิญแนะนำตัวทีละคนค่ะ
หนูเด็กหญิงปพิชยาชื่นชาติค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกนกพร ใยบัวค่ะ
พูดดังๆนิดนึง
หนูชื่อเด็กหญิงชุติการ บุริพันธ์ค่ะ
ต่อไป
โบสถ์หรืออุโบสถใช้ทำสังฆกรรม เช่นการบวช มีพระพุทธชินราชอยู่ภายใน ได้ฟังเรื่องที่พระพุทธเจ้ามีแสงออกมาจากร่างกาย เรียกว่าฉัพพรรณรังสี
อ๋อ มีแสงออกมาด้วย
ออร่าออร่า
2 หมอชีวก เป็นหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้า ท่านมีความสามารถที่เก่งมาก สามารถรักษาคนที่ปวดหัวมา7 ปี ไม่หายด้วยการผ่าตัดเปิดกะโหลกศีรษะ แล้วเอาพยาธิออกมาจากนั้น เย็บติดคืน จนผู้ป่วยหายเป็นปกติแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อได้ และเคยผ่าตัดเนื้องอกในลำไส้ได้ หมอชีวกเคยขอกับพระพุทธเจ้ ว่าให้พระสงฆ์รับจีวรจากโยมได้โดยไม่ต้องไปหาจากในป่าหรือจากศพ
3 พระพุทธรูปประจำวันเกิด พระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์
อ่า พระพุทธรูปเดี๋ยวพระอาจารย์จะ จำลองเป็นพระพุทธรูปนะตามที่เพื่อนว่าพุทธรูปประจำวันเกิดเราน่าจะไปดูเหมือนกัน
คนพูดต้องเสียงดังนิดหนึ่งนะคะ
วันแรก เสียงดังนิดนึง
เสียงดังๆนิดนึงลูก
วันแรกวันอะไรครับว่าเลย
วันอาทิตย์ค่ะ
ดูพระพุทธรูปวันอาทิตย์สิ แต่แปลกหัวไม่แหลมเลยพระพุทธรูปองค์นี้ ต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันจันทร์ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ
พระพุทธรูปปางวันจันทร์นะคะนี่ปางห้ามญาติต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันอังคาร พระพุทธรูปปางไสยาสน์ คือการ
ปางไส้ญาติ
ไสยาสน์ คือการนอนอย่างราชสีห์
ปางไส้ญาตินะคะ เป็นปางนอนใส่ญาตินะคะนอนนั่นเองตะแคงขวานะคะต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันพุธ พระพุทธรูปอุ้มบาตร
พระพุทธรูปประจำวันพุธเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท อุ้มพานอันนี้เป็นพระปางอุ้มพานต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันพฤหัส ปางสมาธิ
พระพุทธรูปปางวันพฤหัสปางนั่งขัดสมาธินะคะต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันศุกร์ ปางรำพึง
ปางรำพึงนี่ปางรำพึงฉันรักเธอ ต่อไป
พระพุทธรูปประจำวันเสาร์ พระพุทธรูปประจำวันเสาร์ ปางนาคปก
เอฟพญานาคมันต้องมีกี่หัวคะ9 เสียนหรือ7 เสียนนะอันนี้กี่เสียนเอ่ย10 เสียนใช่ไหม5 เสียนปางวันเสาร์นะคะ สมบูรณ์สมบูรณ์ต่อไปมีอะไรจะนำเสนอไหมเอ่ย
เพื่อนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ปรบมือให้กลุ่มนี้ด้วยค่ะ นำเสนอดีมากนำเสนอดีมากนะคะ ดังนั้นนะคะการทัศนศึกษาภาคบ่ายของเราที่มีแบ่งตามจุดต่างๆนั้นเพื่อที่ให้นักเรียนได้ศึกษาว่าทุกอย่างเลยที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนแล้วแต่มีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมีความเป็นมามีความสำคัญและมีคุณค่าในตัวของมันเองเป็นการเดินออกจากห้องสี่เหลี่ยมเพื่อไปศึกษาสิ่งรอบกายให้เราได้รู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรมีความเป็นมาอย่างไรโดยเฉพาะในเขตพื้นที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์นั้นเราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะคะแล้วก็เห็นต้นไม้เห็นสัตว์นานาชนิดและก็มีคำสอนที่แฝงอยู่ในนั้นนะคะดังนั้นนี่คือสาระประโยชน์ในภาคบ่ายนี้นะคะลำดับต่อไปให้คุณครูได้จัดแถวนะคะจัดแถวให้เรียบร้อยสวยงามเหมือนก่อนที่จะนำเสนอนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการ ขอขมาพระรัตนตรัยแล้วก็ถวายจตุปัจจัยรับพรจากพระอาจารย์ก็ปิดโครงการเป็นระดับต่อไปค่ะคุณครูค่ะ
ครับนักเรียน เพื่อความง่ายในการจัดแถว แถวตรง ลุกก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่ตรง